บึงสีไฟ
พูดต่อ
แหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่ ภาคเหนือ ส่วน เปิดโดยรัชกาลที่สิบ วันนี้มาปั่นจักรยานนะครับสิบกิโลครับ ปั่นรอบบึงสิบกิโล กว่าจะรอบก็ชั่วโมงกว่าๆแล้วครับ ปั่นคนเดียวยังพอไหวครับ มีสามซ้อนอีกนะครับ สามก็ตัวใหญ่ครับหนักน้ำหนักมาก
เริ่มเริ่มหมดแรงแล้วนะคะ
คนอื่นเขานำหน้าไปหมดแล้วครับ ไอเราล้างท้ายเลยครับ นี่อะไรวะนกอะไรวะ
เนี่ยแชร์เชือนจะไปถึงไหนเอาหัวมุมนู่นก็พอ ดูที่ทำได้ไหม รถเยอะนะคะ โอ้โหเต็มเลย ฝั่งนู้นเต็มเลยเกาะกลางเต็มเลยนะคะ
ไอ้สามปั่นไปไหนแล้ววะ ของกินเยอะไหมไอ้ตัว